สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกุ้งนะครับทุกคน โอเคครับอันดับแรกเราต้องเปิดแก๊สกันก่อนนะครับ ก็เปิดแก๊สให้น้ำมันร้อนๆหน่อยนะครับ ใส่กระเทียมไปนะครับ กระเทียมของเราสามกีบนะครับ
น้องทำไมน้องทำ
ผัดให้หอมนะครับให้ออกเหลืองๆ
ป้าท้ายคลิปเหรอ
ใส่ไข่ลงไปสองฟองนะครับ ผัดให้ไข่แห้งนะครับ จากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะครับ ผัดกุ้งให้มันออกแดงๆก่อนนะครับทุกคน ใส่ข้าวลงไป ผัดนะครับทีนี้ ใส่น้ำมันหอย แล้วแต่ปริมาณข้าวนะครับน้ำมันหอย ถ้ากินคนเดียวก็ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เติมทิพย์ไปนิดนึง ใส่น้ำตาล
ใส่ผงชูรสนิดนึง
ใส่น้ำปลานิดนึง น้ำปลาแท้นะครับ
เอาเลย
ผัดให้มันเข้ากันนะครับทุกคน
คนผัดคนหลัง
หืม
ผัดเค็ดเอา ทำพริกน้ำปลาไหม ไม่ว่าข้าวมันอบ
เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ต้นหอมเข้าไปได้เลยนะครับทุกคน
หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับน่ารับประทานมากครับทุกคนโอ้
ก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ โอเคครับเสร็จกันแล้วนะครับทุกคน
จ้านั่นได้ก็ไม่เช็ด
นี่นะครับข้าวผัดกุ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ครับอร่อยเวอร์โอเคครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ